วอลเลย์บอลหญิงไทยฟีเวอร์แฟนลูกยางแห่รอคิวซื้อบัตรนัดชิงพบจีนตั้งแต่ตี 5ศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2023 เดินทางมาถึงรอบชิงชนะเลิศ โดยวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติจีนในวันที่ 6 กันยายน 66 แข่งขันกันที่สนามชาติชายฮอนโคราชเวลา 18 นาฬิกา ซึ่งผลงานตบสาวไทยในรอบรองชนะเลิศไล่ฮึดสยบญี่ปุ่นมาได้ 3-2 เซตถือเป็นการเอาชนะ ตบสาวแดนอาทิตย์อุทัยได้เป็นครั้งแรกในรอบ 5 ปี ล่าสุดกระแสฟีเวอร์วอลเลย์บอลหญิงไทยยังคงร้อนแรงต่อเนื่อง บรรยากาศที่สนามชาติชายฮอน จังหวัดนครราชสีมาก่อนเกมวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2023 รอบชิงชนะเลิศ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมามีรายงานว่าแฟนลูกยางไทยไปรอต่อคิวซื้อตั๋วเข้าชมการแข่งขันไทยพบจีน วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2023 รอบชิงชนะเลิศตั้งแต่ตี 5ซึ่งเพจสโมสรนครราชสีมาวีซีได้เปิดภาพแฟนวอลเลย์บอลไทยต่อคิวซื้อบัตรรอบชิงอย่างคึกคัก เช่นเดียวกับทางเพจแวลเลย์บอลก็มีการโพสต์ภาพแฟนวอลเลย์ชาวไทยยืนต่อคิวหน้าสนาม รอซื้อบัตรรอบชิงชนะเลิศวอลเลย์บอลหญิงไทยพบทีมชาติจีน วันนี้วันที่ 6 กันยายน 66 คาดกันว่าเวลาแข่งขันจริง จะได้เห็นบรรยากาศสนามแตกแน่นอนพร้อมเสียงเชียร์กระหึ่ม โปรแกรมวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2023 รอบชิงชนะเลิศ วันที่ 6 กันยายน 2566 ดูวอลเลย์บอลสดไทยพบจีนวันนี้เวลา 18 นาฬิกา ช่อง PPTV HD 36 ถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลวันนี้ CR วอลเลย์บอล นครราชสีมา VC เฟตที่แก้วชาญ